สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู ผัดพริกแกงถั่วใส่หมู ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช สอง ช้อนโต๊ะ เปิดแก๊สใช้ไฟปานกลาง จากนั้นก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป สอง ช้อนโต๊ะ ผัดพริกแกงให้แห้งและหอมค่ะ พอพริกแกงเราแห้งดีแล้วเราก็ใส่เนื้อหมูลงไป วันนี้ใช้เป็นเนื้อหมูสันใน หนึ่งร้อย กรัม ผัดเนื้อหมูให้สุกค่ะ พอหมูของเราสุกดีแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว วันนี้ใช้ถั่วฝักยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และซอสหอยนางรมอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนกระทั่งถั่วสุกค่ะ ใช้เวลาผัดประมาณ สอง นาที พอถั่วสุกดีแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็จัดเสิร์ฟใส่จานได้เลย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูผัดพริกแกงถั่วฝักยาวใส่หมู สูตรพร้อมวิธีทำโดยละเอียดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ